เมื่อวันที่ 21 กันยายน ที่พระมหาเจดีย์มหารัชมงคลชั้น 2 วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีมอบรางวัลสำนักเรียน สำนักศาสนศึกษา พระปริยัติธรรม แผนกบาลีดีเด่น พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษา ผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค และมอบประกาศนียบัตรพัดบาลีศึกษา ผู้สอบได้ประโยคบาลีศึกษา ประจำปี 2566 โดยสำนักเรียนและสำนักศาสนศึกษาดีเด่น ที่มีนักเรียนสอบบาลีสนามหลวงทุกประโยครวมกันได้มากที่สุด แบ่งตามเขตการปกครองคณะสงฆ์สำหรับในส่วนกลาง อันดับ 1 ได้แก่ วัดโมลีโลกยาราม อันดับ 2 หนกลาง ได้แก่ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี อันดับ 3 หนเหนือ ได้แก่ วัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ อันดับ 4 หนตะวันออก ได้แก่ วัดศรีบุญเรือง จังหวัดเลย และอันดับ 5 หนใต้ ได้แก่วัดหาดใหญ่สิตาราม จังหวัดสงขลา สำหรับอันดับที่ 1-10 ตามเขตการปกครองคณะสงฆ์มีดังนี้ ส่วนกลาง 1 วัดโมลีโลกยาราม 286 รูป 2 วัดศรีเอี่ยม 63 รูป 3 วัดอาวุธวิกสิตาราม 39 รูป 4 วัดเบญจมบพิตร 33 รูป 5 วัดสุทธาโพธิ 31 รูป 6 วัดราชบพิตร 28 รูป 7 วัดบวรนิเวศวิหาร 27 รูป 8 วัดกัลยาณมิตร 25 รูป 9 วัดพรหมวงศาราม 23 รูป และ 10 วัดปากน้ำ 22 รูป โดยในปีนี้โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ได้อันดับที่ 1 ได้รับรางวัลโล่สำนักศาสนศึกษาดีเด่น ที่มีนักเรียนสอบบาลีสนามหลวงทุกประโยครวมกันได้มากที่สุด ในเขตการปกครองคณะสงฆ์หนกลาง จำนวน 173 รูป สำหรับการจัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ และทุนสำนักเรียน สำนักศาสนศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกบาลีดีเด่นขึ้น เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้สอบเปรียญธรรม 9 ประโยค ในปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 60 รูป รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เรียนบาลีศึกษา ได้มีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรพัดบาลีศึกษา ผู้สอบประโยคบาลีศึกษา ได้ปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 288 คนในพิธีดังกล่าวด้วย
ในฐานะ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีและเป็น ประธาน ของการ สอบบาลีประจำจังหวัด ขอแสดงความยินดีกับ คณะ พระมหาปริญญาเก้า แล้วก็ทุกๆปริญญา ตลอดจนโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ สอบได้ด้วย ก็ ขอชื่นชมยินดี ให้ทุกๆคนมีความสุขความเจริญ การศึกษาทั้งจังหวัดนั้น เราก็ไม่สามารถจะไปตรวจสอบได้ทั่วไปหมดเพราะมันวัดเยอะ ก็ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละสำนักเรียน สำนักไหนที่มีความสามารถก็เป็นที่รู้กัน อย่างเช่นสำนักธรรมกายเป็นต้น ก็ต้อง ขอขอบคุณขอบใจเจ้าสำนักเรียนท่านด้วย และขอให้กำลังใจท่าน ให้ท่าน ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปจะได้ เจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้า
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมโมลี แม่กองบาลีสนามหลวงที่ได้จัดพิธีมุทิตาจิตให้กับ ลูกพระลูกเณรที่สำเร็จการศึกษาเปรียญธรรม9ประโยคในวันนี้พร้อมทั้งได้มอบประกาศนียบัตรพัดบาลีศึกษาให้กับ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ได้สอบผ่านในวันนี้ด้วยแล้วก็การได้เห็นสำนักศาสนศึกษาดีเด่นทั่วประเทศไทยได้เข้ามารับรางวัลอาตมาภาพ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปนะที่ เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นคุณค่าของการศึกษาพระบาลีเพราะว่าการศึกษาพระบาลีนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ คำว่าการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์นี้ ก็คือการได้รักษาซึ่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่จะทำให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นได้สืบทอดยาวนานไปตามพุทธธรรมนาย 5,000 ปี เพราะฉะนั้นบัดนี้ล่วงเลยมาแล้วกึ่งพุทธกาลนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ คณะ พระภิกษุสามเณรได้ เกิดขวัญกำลังใจวันนี้ที่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีเจ้าคุณอาจารย์ได้เล็งเห็นความสำคัญ จัดพิธีฉลองให้นั้นก็ถือว่าได้สร้างขวัญ เป็นกำลังใจให้กับลูกพระลูกเณร ได้ตั้งใจใฝ่ศึกษาการศึกษาพระบาลี ให้แน่วแน่มุ่งมั่นนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการได้มาร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในนามของตัวเราเองในนามของสำนักศาสนศึกษาโดยการได้ศึกษาในด้านของคันถธุระคือการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี